ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์เพื่อความมั่นคงของประชาชน ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ เถียงแทนเจ้า
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการเถียงแทนเจ้านะครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ยังอยู่กับผมครับดีเจซุนโฮแล้วก็คุณป้าสมจิตคู่ชีวิตของคุณลุงสมชายสวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีจ้าดีเจสุโย
แม่คุณป้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็กำลังคุยกันอยู่อย่างสนุกสนานเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วก็ความร่ำรวยของคุณป้าแต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องนั้นเนี่ยขอถามนิดนึงฮะพระอาการเป็นยังไงบ้างฮะ
ถ้าอาการมันก็อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ
ฮะ
คือ ตอนแรกหมอมันก็มาบอกกับป้าว่า กินยาเม็ดนี้
ฮะ
รับรองขนาดหนูมีเซ็กเพิ่มห้าเท่านะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ปรากฏว่า ป้ากินเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยเซ็กมันเหมือนเดิมมาแล้ว
ครับ
แต่ปัญหาคือมันออกมาไม่ได้
อืม
ตอนแรกก็กะไว้เต็มที่เลยสิบสองสิงหายังไงกูต้องออกให้ได้
ฮะ ครับ
พอมันพ้นมันมานานแล้วนะ
ฮะ
ไม่ออกมันจะผิดสังเกต
ฮะ
คนก็จะถามหา
ครับ
แต่หนูต้องเข้าใจมันออกไม่ดีจริงๆนะ
ฮะ
งานนี่มันหนักกว่าเดิม
อืม
ทั้งลุงทั้งป้าออกไม่ได้ทั้งคู่เลย
ฮะ
แล้วหมอก็บอกว่าอาการไม่น่าวิตก
อืม
ป้าก็ถามว่ามันเป็นยังไงครับคุณหมอขา
ฮะ
หมอบอกว่า ถ้าออกจากโรงพยาบาลก็เข้าวัดเลย
ขนาดนั้นเลย
มันบอกอย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นป้าเลยบอกว่าเออ เออยังไงอย่างนั้นก็ให้พักไปก่อนแล้วกัน
อืม
นะ
ฮะ
แล้วถ้าโชคดีจริงๆมีผีสางเทวดามาช่วยก็คงจะได้ออก
ฮะ
ทีวีกับเขาบ้างละ
อ๋อแต่ว่าเห็นเที่ยวนี้นี่ก็คือว่าอ่าปกติแล้วคุณป้าเวลาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีประสบนิกรนะมามาถวายพระพรอะไรต่างๆเมื่อกี้นี้ผมขึ้นมาจากข้างล่างนี่ไม่เห็นมีประสบนิกรมาถวายพระพรเลยนะเที่ยวนี้
แสดงว่าไม่รู้จริง
อืม
ในเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราจัดระเบียบ
ฮะ
ได้เวลาอย่างเช่นสี่โมงนะ
ฮะ
ค่อยมา
ครับ
โทรทัศน์ทีวีก็มาถ่ายภาพกัน
อืม
สิบนาที
ฮะ
เอาไปออกข่าวสองทุ่ม
ครับ
วันต่อมาก็นัดกันใหม่ห้าโมงเย็นนะ
ฮะ
ถึงคิวนี่หมู่บ้านหนองมะว
ฮะ
คิวต่อไป หมู่บ้านวัดลิงขบนะ
ครับ
ก็นัดกันในคิวคิว
ฮะ
เข้าใจคำว่าจัดระเบียบไหม
อ๋อฮะ
เออเราเป็นประเทศเจริญต้องจัดระเบียบว่าใครมา
ฮะ
ไม่ใช่คิวไม่ต้องมา
ครับ
มันจะมาทำไม
อืม
อยู่มาตั้งกี่ปีแล้วยังไม่รู้ระเบียบอยู่ยังไง
อ๋อครับผมเอ๊ะคุณป้า นี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ขึ้นเป็นนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะ
ประชาชนมันโง่จะไปให้มันเลือกทำไมให้มันเลือกมันก็เลือกนางปูนางยิ่งลักษณ์ทักษิณเลือกอยู่เท่านั้นแหละ
อืม ฮะ
คนไทยมันเลือกมันก็เลือกได้เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นไปให้มันเลือกไม่ได้หรอกเสียของ
ฮะ และ
นะ
และอย่างนี้คุณป้ามีอะไรจะพูดกับนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าไหมฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์เอ้ย ป้าขอบอกประยุทธ์นะ ว่าป้ารักประยุทธ์เสมอ
อืม
ประยุทธ์เธอเป็นคนเก่งเธอเป็นคนกล้า
ฮะ อืม
วันนี้หนังสือพิมพ์ก็ยังบอกเลยว่าขนาดครูที่สอนนะ
ฮะ
ประยุทธ์เป็นคนพูดน้อยเดาใจยาก
อืม
ตอนแรกป้าก็เดาใจมึงลำบากเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามึงจะเอาหรือไม่เอา
<laughs> ฮะ
จะยึดอำนาจหรือไม่ยึด
ฮะ
รออยู่ตั้งนานสองนาน
ฮะ
ตอนนี้ ก็มีความเชื่อมั่นแล้ว
ฮะ
มันไม่ยากหรอกประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม
เองจำคาถาเลยนะประยุทธ์ป้าจะขอบอกนะ จำไว้สามคำนะ ด้านได้อายอด
ฮะ
จำไว้เลยนะ
อืม
หน้าด้านทุกอย่าง
ฮะ
เราไม่อายมันมันก็ต้องอายเราเลยแหละ
ครับ
ไอ้เป็นนายกไม่ยากหรอก
ฮะ
เองตั้งสนช สภาสุนัขรับใช้แห่งชาติ
ฮะ
แล้วมันก็ตั้งเองเป็นนายก
อืม
กูตั้งมึงมึงก็ตั้งกู
ฮะ
มันจะไปเรื่องยากอะไร
อืมคือตั้งกันไปตั้งกันมาว่างั้นเถอะ
อย่างมากก็ถามในสภาว่าใครมีปัญหาอะไรไหมใครข้องใจอะไรบอกมาเลย
อ๋อ ฮะ
เดี๋ยวกูจะจับไป
ปรับทัศนคติ
เปลี่ยนปรับทัศนคติเออเท่านั้นแหละ
ฮะ ฮะ
จะไปยากอะไรประเทศไทย
อะไรอย่างนี้คุณป้าไม่กลัวเหรอว่าฝรั่งยุโรปอเมริกาต่างประเทศนี่คือเขาจะมองยังไงเขาจะสนใจยังไงคุณป้าไม่มองเขาบ้างเหรอ
มันจะมองยังไงก็เรื่องของมันเนี่ย
อ่า
ถามประยุทธ์หน่อยไอ้พวกฝรั่งมันมาตั้งมึงเป็น ไอ้อะไรรัฐาธิปไตยมันตั้งหรือเปล่าล่ะ
ฮะ
ไอ้บูรพาพยัคฆ์ทมิฬอีแลนด์ที่มันเป็นใหญ่เนี่ย
ฮะ
ใครตั้ง
อืม
ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ป้าหรือไง
อืม
เองต้องสำนึกว่าใครมีบุญคุณ
ฮะ
ฝรั่งไม่เกี่ยวหรอก
ฮะ
นะจะไปยึดสนใจมันทางมัน
ฮะ
นะเราบอกว่าเราเป็นคนไทยเว้ย
ฮะ
เรารักประเทศไทยวัฒนธรรมไทย
ฮะ
ใครชอบฝรั่งก็ไปอยู่กับฝรั่ง
อืม
ใครชอบมังคุดละมุดลำไยมันก็ไปดิ
แต่ว่าตอนนี้
เราเป็นคนไทย
ตอนนี้ต่างประเทศเขาก็ไม่ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าประเทศแล้วนะคุณป้าจะว่ายังไง
ไม่เข้าดีแล้วมันจะเข้าไปทำไมต่างประเทศภาษาอังกฤษก็พูดไม่รู้เรื่อง
ฮะ อ่า
จะไปทำไมวะเปลืองค่าน้ำมันเปลืองค่าแท็กซี่
ฮะ ฮะ
อย่างนี้ดีแล้วจะได้เอาเวลามาช่วยป้องกันราชบัลลังก์
ฮะ ฮะ
คือไปเมืองนอกนะพวกเสื้อแดงมันออกมาประท้วงเองจะทำไง
อืม
พวกเสื้อแดงมันเต็มบ้านเต็มเมืองเราไม่ตกตามอยู่เนี่ย
เอาแต่ตอนนี้เขาก็ปราบไปหมดแล้วไม่ใช่นะ
มันจะไปปราบยังไง
ฮะ
ขนาดเราพามันมาน้ำต้นน้ำแป้งนี่ใช่ไหม
ฮะ
เอามาปิดหูปิดตายี่สิบเอ็ดวัน
ฮะ
จับแก้ผ้าอาบน้ำ
ฮะ
เอาถุงพลาสติกครอบหัว
ครับ
เพราะมันหนีไม่ได้ยังไปแฉเลยคิดดูนะ
อืม
เออมันต้องเด็ดขาดกว่านี้
ฮะ
เตือนไว้นะจับไม่ได้อย่าปล่อยเด็ดขาดนะพวกเสื้อแดงเลยนะ
ฮะ
จับก็อย่าไปปล่อยมันใครจะว่าอะไรช่างมัน
อืม อืม
เดี๋ยวมันไปเปิดโปงหมด
ฮะ
เสียแผนหมดเข้าใจไหม
อืม อย่างนั้นมันก็มองมองดูว่าเป็นเผด็จการนะคุณป้า
มันจะเผด็จการอะไรมันเพื่อความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
แหมอีกแล้ว
นะมันจะไปรู้เรื่องอะไรก็บอกมันบอกว่าสถานการณ์ไม่เรียบร้อยอะไรก็ว่าไปนะเออฝรั่งไม่รู้เรื่องอะไร
อืม ฮะ ฮะ
เองก็มีพวกเก่งๆมาแปลเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสไปนะ
ฮะ
ฝรั่งไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
มันพูดมากก็สอนพาสปอร์ตยึดวีซ่ามันเลย กลัวจะตายเป็นฝรั่ง
ฮะ เอ๊ะคุณป้าหลายคนเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้เขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นคุณลุงเนี่ยคุณลุงสมชายเราเนี่ยก็คือสามีคุณป้านี่แหละ เดินทางไปนั่นไปนี่ไปเปิดโครงการช่างหัวมันไปดูงานช่างหัวมันไอ้คำว่าช่างหัวมันเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าคุณป้าว่าให้ทำรัฐประหารให้ทางการทำงาน
ไอ้โครงการช่างหัวมันเนี่ย ป้าขออธิบายให้ประสบนิกรทั้งหลายเข้าใจด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดบางคนบอกว่าช่างหัวมันก็คือเอาหัวมันมาช่างใช่ไหม
ฮะ ฮะ
มันเป็นมันไม่ใช่หรอก ชื่อเต็มก็คือโครงการช่างหัวแม่มัน
อ๋อ
นะจำไว้เลยนะไม่ใช่ช่างหัวมันนะจ๊ะ
ครับ
ช่างหัวแม่มัน
ครับ
คือหมายถึงว่ากูจะทำอะไรสักอย่างกูก็จะทำเนี่ยแหละ
ฮะ
เป็นการส่งซิกนะ
ฮะ
ซิกไม่ได้แปลว่าหกนะแต่ไม่ซิกแปลว่า
ฮะ
signal
อ๋อ
signal คือสัญญาณ
ครับ
ส่งซิกแนลให้ประยุทธ์เลยประยุทธ์เอ้ย
ฮะ
ช่างหัวแม่มัน
ฮะ
มึงยึดอำนาจไปเลยเดี๋ยวกูเซ็นให้มึงเองเข้าใจไหมจุ๊จุ๊นะเออลุยไปเลยลุยไปเลย
อืม ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
ช่างหัวแม่มัน
ฮะ
ประยุทธ์มันก็ความรู้สึกชา
อืม
ไอ้นี่สงสัย สมองมันจะทึบๆอ่ะ
ครับ
ลุงก็ต้องหอบสังหารไปตั้งหลายรอบฮะไอ้ช่างหัวแม่มันเนี่ยออกไปได้ไม่รู้กี่รอบ
อ๋อ ฮะเห็นอยู่ ฮะ
จนประยุทธ์มันจนมีคนสะกิดเอาตีสะกิดมันนะนะ
ฮะ
มันถึงนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเขาไปเขียวแล้วเว้ยลุยเลยเออมันเท่านั้นเองอะไร
อืม ฮะ อ่ะแล้วอย่างนี้คุณป้ามีอะไรจะฝากเตือนพลเอกประยุทธ์ไหมฮะกับการทำงาน ที่ผ่านมา
ป้าขอให้ประยุทธ์นะ ถึงแม้ว่าเองจะไม่ฉลาดเหมือนที่ป้าคิดนะ
ฮะ
ขอให้เองเนี่ยนะเดินหน้าเต็มที่เข้าเกียร์ห้าติดเทอร์โบไปเลยนะ
ฮะ
อย่าไปสนใจอะไรทั้งนั้นเลยนะ
ฮะ
คนไทยหลอกไม่ยากหรอก
อ่า
นะ
ฮะ
พามันไป ลดอะไรว่า bucket bucket นะเอาน้ำลดนะ
ฮะ
พามันไปไอ้ไอ้วุ้งบูวุ้งบูนะนะ
ฮะ
มันก็ลืมไปเองแหละ
ฮะ
แล้วไอ้เรื่องพวกนี้นะหลอกไม่ยาก
ฮะ
บอกมันไปแล้วว่าปีหน้าเลือกตั้ง
อืม
ใช่ไหม
ฮะฮะ
ปีหน้าเลือกตั้งแน่ๆพอปีหน้ามันมาถาม
ฮะ
ก็บอกว่าปีหน้าแน่ๆ
ฮะ
มันถามว่าทำไมไม่รักษาคำพูด
อืม
บอกไปเลยว่าทำไมจะไม่รักษา
ฮะ
ฉันพูดว่าปีหน้าใช่ไหม
ฮะ
ครั้งนี้มาฉันก็ปีหน้าใช่ไหม ปีหน้ามาแล้วก็ปีหน้าใช่ไหม
ฮะ
แต่ปีหน้าเสมอเข้าใจไหมเราไม่อยากนึกไม่เรื่อยๆนะ
อืม ฮะ
เออเท่านั้นเอง
แหมคุณป้าถ้าเกิดปีหน้าปีหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ประชาชนก็ก็เสื่อมศรัทธาดิครับไปที่สัญญาไว้กับประชาชนเนี่ย
มันจะไปเสื่อมได้ยังไง
ฮะ
ประชาชนนะ มันถามมันก็ลืมไปเองอ่ะเดี๋ยวมันมีข่าวอุ้มบุญข่าวเอาน้ำมาลดนะบักโกบักเก็ตมันก็ลืมแล้ว
ฮะ
นะ
ฮะ
เดี๋ยวดาราคนนั้นแยกกับคนนี้มันก็ลืมแล้ว
อืม
ประเทศไทยมันง่ายอะไรมันก็ลืมหมดเลยแหละ
คือประชาชนปกครองง่ายว่างั้นเถอะ
ปกครองง่าย
ฮะ
ต้องหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปพูดไปพูดมานะเดี๋ยวมันก็ลืมแล้ว
ฮะ อ้าว
นะ
แล้วถ้าเกิดประชาชนเขาไม่ยอมขึ้นมาล่ะคุณป้าเขาออกมาเดินขบวนเขาออกมาประท้วงเนี่ยคุณป้าจะทำยังไง
มันจะไปไม่ยอมได้ยังไงมันเหมือนมังกรไม่มีหัว
ฮะ
ใครเป็นแกนนำจับมันมาปิดตาสักเจ็ดวันแปดวันนะ
ฮะ
เอาถุงพลาสติกครอบหัวมัดสักสามสี่ทีนะ
ฮะ
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนนิสัยไปหมดแล้ว
อืม
นะแล้วถ้ามันเก่งนะ
ฮะ
ขู่มันเลย
ฮะ
ถ้ามันยังซ่าอยู่นะ ขู่ลูกขู่เมียมันก็ต้องยอม
เอาเอา
คนมีลูกเมียใช่ไหม
เอางั้นเลยใช่ไหม
บอกมึงมึงกล้าตายเมียมึงลำบากลูกมึงลำบากนะ
ฮะ
มันก็จบนะมันใช้ไม่ง่าย
อ่า
นะใครมันจะใครไม่รักลูกรักเมียหรือใครไม่รักลูกรักเมีย
ฮะ ก็ก็รักครับก็
จับแม่มันมาขู่เนี่ยจับพ่อมันมาขู่
ฮะ
จับเมียมาขู่จับลูกมาขู่
ฮะ
มันก็ต้องกลัวนั่นแหละ
อืม
แต่มันมันไม่ยากหรอกประยุทธ์เชื่อเถอะนะ
ฮะ บางคนเขาก็บอกว่าคุณประยุทธ์นี่เป็นพวกมังกรสามหัวนะฮะหัวหนึ่งเป็นคสชหัวหนึ่งเป็นอ่าเป็นนายกหัวหนึ่งเป็นผบทบอันนี้คุณป้ามองว่ายังไง
ประยุทธ์นี่มันก็ฉลาดนะ
ฮะ
คือปกติแล้วเนี่ยเวลายึดอำนาจแล้วเขาก็มีรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็มีสภา
ครับ
ตั้งนายกตบนะ
ฮะ
ไอ้ประยุทธ์มันเก่งเว้ย
ฮะ
มันพลิกตำราไอ้คนนี้มันหัวดีจริงๆมันหัวดีก็มันหน้าด้านมันดูไม่ออกเลย
ครับ ฮะ
คือ มันยึดอำนาจเสร็จมันตั้งสนช
ฮะ
สนชตั้งเป็นนายกใช่ไหม
อืม
มันเป็นผบทบด้วยนะเพราะฉะนั้นมันคนหนึ่งมีสามหัวนะ
ฮะ ฮะ
หัวสำคัญที่สุดก็คือมันเป็นหัวหน้าคสช
อืม
คณะ รักษาความสงบราบคาบแห่งชาติ
ครับ
เป็นรัฐาธิเปรตที่มันจะตั้งใครทำบ้าบอคอแตก ทำหาอะไรตั้งใคร ได้หมดเลยสนชสปชกคคกกด
ครับ
มัน